ผู้ชนะสิบทิศตอนที่สี่สิบสี่ หึงระหว่างคนทั้งสี่ตอนที่หนึ่ง ครั้นพระเจ้าอยู่หัวเรียกเอาคนรักไปเสียกระนั้น พระราชธิดาก็ขุ่นน้ำใจ เพราะคิดว่าประเดี๋ยวพอปลอดคนก็จะแซงออกเดินเล่นในบริเวณอุทยานให้ห่างตาพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ เผื่อมังฉงายตามมาก็จะต่อว่าเสียให้สาแก่ใจ เพราะตาละแม่แจ้งชัดว่าเจ้าหนุ่มคงลอบสนทนากับอาเทตยา ผู้มั่นเข้ามาปะจึงเกิดทุ่มเถียงกันเป็นแน่แท้ ได้คิดฉะนั้นแล้ว พอขุนวังขยับตัวออกตามเสด็จพระเจ้าแปร ไม่มีโอกาสจะต่อว่าต่อขานทันทีทันใดให้สมคะเน แต่ละแม่ก็ทำหน้าบึ้ง แล้วค้อนให้ขุนวังดูอาการประดุจชังขุนวังเสียเป็นที่สุดแล้ว ราชนัดดาไม่รู้ซึ้งถึงเรื่องใน คอยจับในตาพระราชธิดาอยู่ เห็นกิริยาเหล่านั้นเข้า ตัวเกลียดขุนวังเป็นส่วนตัวอยู่นานแล้ว เมื่อเห็นใครเกลียดร่วมคนเดียวกับที่ตัวเกลียดก็ชอบใจ แปลเอาว่ามังฉงายขุนวังคงเป็นที่รังเกียจแห่งพระราชธิดา เป็นเหตุให้กระหยิ่มใจยิ่งขึ้น ทึกทักเสียว่าเป็นพวกเดียวกับตน กำลังมีเรื่องครุ่นคิดมุ่นอยู่กระนั้น พระราชธิดาก็ออกเดินเก็บดอกไม้ เลือกจะเอาแต่ดอกที่งาม หวังจะช่วยให้เพลินเสีย จะได้คลายใจลงบ้าง สอพิญญาเห็นโอกาสที่จ้องจะเข้าใกล้นาง มีช่องทางจะสมคะเนแล้วคุยประจ๋อประแจ ประจบพระอัครเทวีอยู่สักครู่หนึ่ง แล้วแซงเจรจาว่า อันสวนหลวงของหงสาวดีก็มีอยู่ แต่พระเจ้าหงสาวดีผู้เป็นเชษฐาข้าพเจ้า มิได้เป็นอันใส่ใจบำรุง ไม่มีตอนใดงามเสมอราชอุทยานของพระเจ้าป้า ข้าพเจ้าได้สอดตายังไม่ทั่วสวนนี้ ก็ยังเห็นว่าเจริญตากว่าราชอุทยานหงสาวดีตั้งสองเท่าตัว เท่าที่แลเห็นสุมทุมพุ่มไม้ ปลูกกันเป็นหลั่นรถ ดูขุดและแต่งเกาะแก่ง เรียงรายไว้ตามสระงามชะนี้ยั่วใจอยากได้เดินดูจนทั่วเสนี่กระไร พระอัครเทวีไม่ทันในอุบายจึงว่า สวนนี้กว้างใหญ่มาก พระเจ้าอยู่หัวใส่พระทัยตกแต่งเป็นอันดี ป้าจะพาเจ้าสอพิญญาเดินดูจนทั่วก็เกินกำลัง หลานเราจงชมเอาเองให้ตลอดอย่าเกรงใจเลย สอพิญญาก็ถวายบังคมพระอัครเทวี ทำตั้งหน้าเดินไปเสียทางหนึ่ง ครั้นลับเหลี่ยมสุมทุมไม้ ก็วกกลับมาหาทางที่พระราชธิดาอยู่ ใกล้ตัวแต่ละแม่แล้ว สอพิญญาก็ทำทีสงบเสงี่ยมให้สุภาพ ผลแรกทำทีเหมือนไม่แลเห็นพระราชธิดา จนเลี้ยวเหลี่ยมไม้ใกล้เงยหน้าพบทำเอะใจ แต่กระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว พระราชธิดาก็กล่าวเชิญเป็นกิริยาดี สอพิญญาได้ช่อง ก็ทวนคำที่ตัวปรารภกับพระอัครเทวีเมื่อกี้ ให้พระราชธิดาฟังซ้ำอีก ครั้นแล้วก็ออกปากเป็นที ขอให้พระราชธิดาเดินเป็นเพื่อนตัว แต่ละแม่ยั้งตรอง แต่ความเป็นน้อง แลสอพิญญาก็จะเป็นน้องเขยยังสมทบเข้ามาอีกชั้นหนึ่ง คิดไม่เห็นว่าจะมีหนทางเสีย จึงยอมเดินกับสอพิญญาโดยลำพัง แลในฐานที่เป็นเจ้าของบ้าน ลูกหลวงก็ชี้ชวนให้ผู้จะมาเป็นน้องเขยดูโน่นชมนี่ไปตามกาล อนุชาพระเจ้าหงสาวดี เป็นอันชมสิ่งที่นางชี้ไม่ ยิ่งเข้าใกล้ได้กลิ่นสุคนตะละแม่ เจ้าตะเลงหนุ่มแทบว่าจะกอดเอาตัวนางไว้กับอก ความป่วนปั่นนั้นหาที่ประมาณมิได้ แต่พระราชธิดาก็ครุ่นคิดอยู่อย่างหนึ่ง ถึงเรื่องที่เจ้าหนุ่มวิวาทกับมังชงาย นางใคร่จะหาความจริงจากเรื่องนี้ เพราะความที่ว่าทั้งสองลองฝีมือกันนั้น เป็นคำเท็จของนางเอง ครั้นแล้วจึงออกปากว่า เมื่อก่อนน่าจะลงมาจากตำหนักหลวง ข้าพเจ้าสวนทางกับน้องนางอเทตยา นางแจ้งว่าท่านกับขุนวังเจรจาไม่ลงรอยกันอยู่ ครั้นข้าพเจ้ามาพบ ก็เห็นท่านคลุกคลีกับขุนวังเป็นอลหม่าน จึงพลอยเข้าใจตามที่สมเด็จพระราชบิดาเข้าพระทัยว่า ท่านลองฝีมือกันนั้นหาได้ไม่ หากไม่เป็นที่ก้ำเกินแล้ว ข้าพเจ้าใคร่ถามว่า มีเรื่องมาประการใด จึงเกิดตะลุมบอนยังกะจะปลิดชีวิตกันและกันฉะนั้น สอพิญญาได้ช่อง จะพูดยกตัวขึ้นทับถม และอีกประการหนึ่ง จะได้ตำหนินางอเทตยาคู่มั่น เป็นสะพานทอดย่ำเข้าไปถึงตัวพระราชธิดาได้ ทำอิดเอื้อนเป็นครู่แล้วจึงบอกความว่า เรื่องนี้หากคนอื่นถามแล้วเป็นตายก็ไม่ขอเปิดปากบอก แต่นี่แต่ละแม่ซักจะเอาความ เรานั้นเป็นญาติสนิท ข้าพเจ้าจึงกล้าบอกไม่ขวยใจ ถ้ารอยแต่เรื่องบุริมชาติโน้น ข้าพเจ้าคงจะต่างกว่าเขาอื่น ละเสียซึ่งกอบการกุศลผลบุญตัวหาได้ทำไว้ ชาตินี้จึงบันดาลให้เกิดอันทุกข์ใจ อุตส่าห์ทนยาก ละบ้านเกิดมาฝากกาย หมายจะเอาพระเจ้าลุงเป็นที่พึ่ง ครั้นมาถึงเมืองแปรสมคเนแล้ว ปะสตรีอันหวังจะร่วมชีวิตด้วยแล้ว ควรจะเกิดความยินดีกลับได้ทุกข์หนัก อันคู่ผัวตัวเมียซึ่งจะปกป้องครองกันไปโดยเกิดแหนงเสียแต่วันแรกพบชนี้ ถึงหากร่วมเรือนกันแล้ว ก็จะหมายร่วมชีวิตต่อกันด้วยยังไม่ได้ก่อน แต่ละแม่ฟังเจ้าชายชาวตะเลงตำหนิน้องนางตัวถึงเพียงนั้นก็ตกใจ ถามว่า อาเทตยาทำการละเมิดท่านใหญ่หลวงนักหรือ สอพิญญาทำหน้าเศร้า ยับยั้งประหนึ่งว่า เนื้อแท้นั้นไม่อยากบอกแต่ครั้นจะไม่บอกก็เกรงใจ อิดเอื้อนแล้วจึงว่า เมื่อข้าพเจ้าปากกระนั้น นางอเทตยาเดินคลอข้างขุนวัง ออกมาจากละเมาะไม้อันเป็นที่กำบังหนาตา ทั้งสอง มีท่าทางพิรุธพิกลอยู่ มาดว่าไม่ถือสาก็อดระแวงไม่ได้ อีกประการหนึ่ง ถึงหากจะยกเอาความที่นางอเทตยาเป็นคู่มั่นออกเสีย แต่ความที่นางเป็นเชื้อพระวงศ์ ก็ยังเห็นแก่น้ำเนื้อของพระเจ้าแปรอยู่ ข้าพเจ้าเห็นว่า ขุนวังประพฤติอย่างนั้นเกินนัก ครั้นออกปากว่ากล่าวเข้า ก็เกิดปากเสียงทะเลาะกัน หากข้าพเจ้าเป็นคนหุนหันนิดหนึ่งไม่ยั้งมือไว้บ้าง หน้าที่ชีวิตขุนวังจะวายเสีย แต่ละแม่ มัวครุ่นคำนึงแต่คำที่สอพิญญาว่า มังฉงายกับน้องนางอเทตยากำบังตัวอยู่ในละเมาะไม้ จึงไม่ได้ติดใจข้อความที่สอพิญญากล่าวหนุนตัวเอง กำลังคิดวนเวียนอยู่กระนั้น สอพิญญาก็เอ่ยซ้ำขึ้นว่า ซึ่งโบราณว่า ไผ่ลำเดียว เกิดปล้องยังมิเสมอกันมีสั้นมียาว อุปมาเหมือนพี่น้องยังต่างอัธยาศัย ข้าพเจ้าดูพระราชธิดาท่านแล้ว หวนกลับไปดูอเทตยาเล่า เห็นชัดว่า ข้ามิได้เสมอกัน อย่าว่าแต่ทัดเทียมกันเลย หากอเทตยาได้เพียงเสี้ยวหนึ่งของพระราชธิดาท่านแล้ว มาดว่าจะเดินจากหงสาวดีมาเมืองแปร กลับไปแล้วกลับมาสักสิบตลบก็ไม่กริ่งกลัวแก่ความยาก แต่ละแม่กุสุมาฟังยอ แม้นไม่นึกถึงอย่างอื่น ก็พูดถ่อมไปตามกาลว่า ท่านพูดดังนี้ ราวกับจะสอนให้ข้าพเจ้าใจเติบจนเกินฐานะเด็ก ท่านนั้นแก่อายุกว่าข้าพเจ้า ไม่แจ้งหรือว่าพูดชะนี้เหมือนสอนให้เด็กทะนงใจ อันน้องนางอเทตยานั้น ในหมู่ประยุรญาติทั้งหลายก็ออกปากชมอยู่ว่า สิริลักษณ์สมเบญจกัลยาณี ท่วงทีอิริยาบถกระจุ๋มกระจิ๋ม เป็นที่น่าเอ็นดูไปทั้งตัว สอพิญญา ได้ยินนางกล่าวถ่อมตัว และค่อนข้างอายดังนี้ ก็คิดว่าตัวเข้ารอยถูก กระเยอะกระแหย่งกรุ่มกริ่มจะเจรจาหวานต่อไปอีก พออ้าปากจะพูด ก็พอดีได้ยินเสียงคนเป่าปากมาข้างหลัง แต่ยังบังเหลี่ยมไม้ไม่แจ้งว่าเป็นใคร ทั้งพระราชธิดาและอนุชาพระเจ้าแปร ก็เหลียวตั้งตาดูเจ้าของเสียงนั้น ครั้นโผล่พ้นเหลี่ยมไม้ปรากฏว่ามังฉงายขุนวัง ทั้งนี้ด้วยเมื่อมังฉงายตามเสด็จพระเจ้าแปรไปนั้น ใจไม่ได้อยู่กับราชการของพระเจ้าอยู่หัว รีบทำเอาลวกลวกสักแต่พอเสร็จ แล้วก็เล็ดลอดกลับมายังอุทยาน ขม้นมองที่ประทับพระอัครเทวี มิได้เห็นแต่ละแม่ประทับอยู่ที่นั่น แล้วสอบถามความได้จากนางข้าหลวงอื่นว่า แต่ละแม่ปลีกกายเดินเล่นไปแต่โดยเดียว เจ้าหนุ่มทราบแล้วก็ยินดี อ้อมที่ประทับเลี้ยวมาตามทางที่นางข้าหลวงชี้ ความหวังว่าจะได้พบนางผู้เป็นที่รัก ขุนวังเป่าปากตามวิสัยขนอง เพราะความปรีเปรมน้ำใจ ครั้นเห็นยอดสวาทตัวหาได้อยู่เดียว มิหนำ คนที่เข้าคู่นั้นคือสอพิญญา และท่วงทีที่เดินสนทนากันนั้น ดูสนิทสนมนัก ประกอบทั้งเมื่อแต่ละแม่อยู่ต่อหน้าคนอื่น ก็จำต้องแสดงกิริยาสงบ วางตัวให้สมแก่ลูกกษัตริย์ไว้ แต่มังฉงายกำลังข้องอยู่ด้วยอิจฉา มิอย่างในเหตุผลใด ยิ่งเห็นกิริยานางทำฉะนั้นแสลงใจนัก หน้าคร่ำเครียดลง แสดงความไม่พอใจ แต่สักครู่พอระลึกได้ว่า เป็นกิริยาที่ไม่บังควร ขุนวังก็ย่อตัวลงเป็นการคารวะแก่ลูกหลวง แล้วว่าโดยเสียงกระด้างว่า ข้าพเจ้าไม่แจ้ง ว่าพระญาติสนิทจะสนทนากันเป็นความซึ้งโดยลำพัง ซึ่งเข้ามาขวาง ให้ไมตรีระหว่างเชื้อพระวงศ์ชะงักครู่หนึ่งนั้น ขออภัยเถิด สอพิญญาฟัง ไม่คิดเลยไปถึงขุนวังจะกล่าวหวงทำนองคู่ปฏิพัทธ์คิดว่าเป็นความธรรมดา แต่แต่ละแม่แจ้งเต็มอกว่า ขุนวังเจรจาเป็นแง่ก็คิดน้อยใจ ว่าขุนวังปรามาสราคานาง เป็นเชิงจะเปิดโอกาสให้สอพิญญาผูกสวาทด้วย อดปากมิตอบมิได้จึงว่า ขอบคุณท่านมังฉงายขุนวังนัก ที่เล็งรู้อัธยาศัยว่า ข้าพเจ้าจะสนทนากับท่านสอพิญญาโดยลำพัง ซึ่งความไมตรีระหว่างสนทนาของเราขาดไปชั่วครู่นี้ ขุนวังอย่าพลอยวิตกเลย ท่านไปแล้วข้าพเจ้าคงเจรจากันต่อไปได้ มังฉงายไม่คิดว่านางจะตอบตัวถึงเพียงนั้น ได้ยินเข้า ความแค้นแล่นทั่วสารพางคิดว่าหากตัวยืนอยู่คงอดกลั้นมิให้ตึงตังให้สมแก่ที่แค้นได้ จึงหันหลังกลับจากที่นั่น ความเดือดดาลในใจยิ่งเสียกว่าช้างกำลังเมามัน ส่วนตาละแม่กุสุมานั้น ครั้นขุนวังละไปแล้ว คิดได้ว่าตัวเดินมาห่างคน ถึงเป็นญาติก็เป็นคนหนุ่ม อีกประการหนึ่ง ความน้อยใจและความหวั่นว่าขุนวังจะโกรธตนมีระคนกันอยู่ คุยกับสอพิญญาไม่เป็นอันสนุกราวกับลมขึ้นหูอื้อ ผู้สนทนาอีกฝ่ายหนึ่งจะว่ากระไร ก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง แล้วนางก็ขอตัวกลับ สอพิญญาหน่วงเหนี่ยวประการใดหาฟังไม่ ผัดว่าวันนี้เย็นแล้ว แลข้าพเจ้ามา หาได้บอกกล่าวพระเจ้าแม่ไม่ มิรู้ไปหนไหนจะเป็นห่วง สอพิญญาจนใจต้องเดินตามนางกลับ จะพูดเซ้าซี้ก็ขยาด เพราะเห็นหน้านางเครียดอยู่ แต่มังฉงายย้อนกลับมาใกล้จะออกเขตสวนหลวงแล้ว ก็สวนทางกับนางอเทตยาเข้าอีก หลานหลวงเป็นทุกข์ถึงเหตุการณ์เมื่อกี้ก็กราบเข้าไปถามว่า ท่านกับสอพิญญาลงรอยกันเป็นอันดีแล้วหรือ เจ้าหนุ่มกำลังโทสะงำจิต เมื่อว่ากับนางหนึ่งไม่ได้ ก็พานเอากับนางหนึ่งตามวิสัยคนหุนหัน จึงว่า อาเทตยาอย่ากลัวเป็นไม้เลย น้องเจ้าเมืองมอญยังมีชีวิตอยู่ดอก หลานหลวงสดับคำประชดกระนั้น ความสวามิภักดิ์แก่เจ้าหนุ่ม ยังมากกว่าความเคือง มิได้แสดงกิริยางอน เป็นจริตสะบัดสะบิ้งใส่ใครเหมือนอย่างที่เคยทำ เหลียวดูหน้าหลังมิเห็นคนเดินพลุกพล่าน ราชภาคินัยน้อยพระเจ้าแปร ก็สืบเท้าเข้าประชิดวางมือแตะเข้าที่ตรงแขนเจ้าหนุ่มแล้วว่า ตั้งแต่อยู่ร่วมกันมา หน้าขุนวังท่านนั้น เห็นยิ้มละไมอยู่เป็นนิจ จะได้เคร่งทะมึงทึงเสมอวันนี้หามีไม่ ชะรอยขุ่นมาแต่ที่อื่นแล้ว จะเทถ่ายความขุ่นอารมณ์ยังข้าพเจ้าเป็นมั่นคง ความเป็นไม้ของข้าพเจ้า ถ้าหากเกิดขึ้นโดยชีวิตโสภิญญาสิ้น วิสัยมนุษย์ก็สลดใจอยู่บ้าง แต่ถ้าจะเป็นไม้จากโสภิญญาโดยวิธีอื่นแล้ว ไม่เคยคิดว่าจะบังเกิดความเสียดายประการใดเลย อันกุลสตรีย่อมเป็นสิทธิ์แก่ประเพณีนั้นชอบแล้ว แต่บัดนี้ ยังไม่ถึงเวลาที่ตัวข้าพเจ้าเป็นของโสภิญญา ไม่มีประเพณีใด จะครอบงำอย่าให้อเทตยาสวามิภักดิ์ต่อขุนวังได้ ซึ่งข้าพเจ้าถามเหตุการณ์ระหว่างท่านกับโสภิญญา ก็เพราะใจปรารถนาจะรับเอาบาดเจ็บของท่านมาเป็นทุกข์ของตัวดอก ขุนวังอย่างว่าอเทตยากล่าวความโดยซื่อ ก็คลายที่เดือดดาลทยานใจลง อารมณ์ค่อยแจ่มใสถามว่าอเทตยาปรงใจฝ่ายข้าพเจ้า ยิ่งกว่าโสภิญญาคู่มั่นหรือ หลานหลวงก็ตอบขึงขังเป็นที่จริงจังว่า หากความปรงใจที่ข้าพเจ้ามีต่อโสภิญญา เปรียบว่าใหญ่เท่าขุนเขาแล้ว ฝ่ายท่านก็เปรียบเท่าแผ่นฟ้า ขุนวังท่านอย่าเอาตัวเองไปเปรียบกับน้องเจ้าเมืองมอญเลย มาดว่าเป็นคู่อุปพิเศษ ก็เพราะใจพระเจ้ารุงดอกมิใช่อเทตยาชอบใจเอง เจ้าขุนวังเดือดมาจากลูกหลวง ครั้นนางหลานหลวงเอาน้ำรักมาปะพรมให้ชะนี้ ก็กลับชื่นชอบขึ้นบ้าง ประกอบกับความกลัดกลุ้มกังวลยังมีอยู่ ก็หยุดยืนสนทนากับนางอเทตยา หวังจะให้คลายใจ